ค่ะ วันนี้ก็จะเป็นในหัวข้อของการใช้ตารางในการจัดการฟอร์ม ซึ่งก่อนหน้านี้เราได้เรียนเกี่ยวกับการสร้าง Table แล้วก็ส่วนนำเข้าข้อมูลไปแล้วนะคะ วันนี้เราก็มาเริ่มกับการนำตารางหรือ Table นะคะ เข้ามาใช้ในการจัดการฟอร์มกันค่ะ ก่อนอื่นเลยเนี่ย การสร้างฟอร์มนะคะ เรามีการนำเข้าข้อมูลค่อนข้างเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็น Text เป็น Password เป็น List Box เป็น Check Box หรือเป็น Radio Button วันนี้เราก็เลยเอาในส่วนของตารางหรือ Table นะคะ เข้ามาจัดการฟอร์มนะคะ ซึ่งแท็กของ Table เราจะใช้ภาษา เอช ที เอ็ม แอล เหมือนเดิมนะคะ เรามาดูที่หน้าจอนะคะ ในส่วนของแท็ก Table เนี่ย เราก็จะทำการเปิดแท็ก Table ปิดแท็ก Table เปิดอะไร ปิดอันนั้น ซึ่งหลักของเขาจะมีคำสั่งที่ประกอบใน Table อยู่อีก สอง คำสั่งหรืออีก สอง แท็ก นั่นก็คือ ที อาร์ แล้วก็ ที ดี ซึ่งเมื่อไหร่ก็ตามมีการเปิด ที อาร์ ต้องมีการปิด ที อาร์ ด้วย แล้ว ที ดี นะคะ อยู่ข้างใน T ที อาร์ อีกครั้งหนึ่ง จะเห็นว่าครูได้ทำในส่วนของสีนะคะ ที่แท็กไว้ให้ ให้เห็นความชัดเจน แล้วก็เราสามารถที่จะนำข้อมูลไปใส่ตรง ที ดี ก็ได้ ที อาร์ ก็ได้ หรือในส่วนของ Table ก็ได้ เรามาดูรายละเอียดว่าแล้วทั้ง สาม ส่วนใช้งานหรือคืออะไรนะคะ Table เนี่ยเป็นคำสั่งหลักนะคะ ในการเรียกใช้ในสำหรับการสร้างตาราง ซึ่งเมื่อเราเรียกใช้การสร้างตารางแล้วนะคะ เราก็จะต้องมีการกำหนดแถวหรือคอลัมน์ในส่วนของ Table นะคะ พอเรามีการกำหนดแถวแล้วก็คอลัมน์ คำสั่งที่ใช้ในการกำหนดแถว เราจะเห็นว่าแถวเนี่ยคือแนวนอนนะคะ แนวนอนของการ insert ข้อมูลต่างๆ เราก็จะใช้คำสั่งด้วยคำว่า ที อาร์ ที อาร์ คือ row แถวนะคะ ส่วนในแต่ละแถวสามารถแบ่งเป็นคอลัมน์ได้อีก เพราะฉะนั้นคำสั่งคอลัมน์นั่นก็คือ ที ดี นั่นเองนะคะ คือ ที ดี นั่นเอง เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ จากแท็กที่ครูกำหนดนะคะ Table เนี่ยจะถูกเปิดเรียกใช้ภายใต้คำสั่งเมนูฟอร์มอยู่แล้ว ถูกต้องไหมคะ อันนี้คือคำสั่งเดิม จากนั้นเราก็มีการเปิดเรียกใช้ Table ขึ้นมานะคะ ในบรรทัดที่ แปด และบรรทัดที่ ยี่สิบ ที่ประกาศให้มีการเรียกใช้ Table หนึ่ง Table จากภาพตัวอย่างนะคะ หนึ่ง Table นะคะ มี สอง แถวหรือ สอง ที อาร์ เห็นไหมคะ ในบรรทัดที่ เก้า กับบรรทัดที่ สิบสี่ เป็นการเปิดและปิด ที อาร์ หนึ่ง ชุด บรรทัดที่ สิบหก และบรรทัดที่ สิบเก้า เปิด ที อาร์ ชุดที่ สอง จากนั้นใน ที อาร์ ชุดแรกจะมีการกำหนดคอลัมน์นะคะ สอง คอลัมน์ ที อาร์ ชุดที่ สอง ก็อีก สอง คอลัมน์อีกเช่นเดียวกัน อันนี้คือรูปแบบตัวอย่างของการใช้งานนะคะ ทีนี้ต่อมาครูได้ทำการนำข้อมูลจากส่วนส่วนรับข้อมูลที่เราเคยเรียนกันไว้เมื่อครั้งก่อนหน้า เรานำข้อมูลเข้ามาใส่นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ ที อาร์ เหมือนเดิมจากรูปแบบเดิม ครูได้ทดลองการพิมพ์หมายเลขหนึ่งถึงหมายเลขเก้าอยู่ใน ที อาร์ แถวแรก แล้วก็อยู่ในส่วนของคอลัมน์ที่หนึ่งของแถวที่หนึ่งอีกเช่นเดียวกัน ส่วนแถวที่หนึ่งคอลัมน์ที่สองตั้งแต่บรรทัดที่สิบเอ็ดจนถึงสิบห้าเห็นไหมคะ เราจะมีในส่วนของแท็กในการเรียกใช้ input type อยู่สองบรรทัดนะคะ อยู่สองบรรทัด จากนั้นเราจะมาดูว่า ที อาร์ แถวที่สอง ครูก็ได้ทำการเรียกหรือกำหนด ที ดี ไว้ สอง ที ดี ซึ่งครูทำการแสดงให้เห็นถึงรูปแบบการพิมพ์นะคะ ว่าเราไม่จำเป็นต้องพิมพ์จากบนลงล่างก็ได้ เราสามารถพิมพ์แนวนอนจากซ้ายไปขวาแล้วปิดแท็กอยู่ระหว่างแท็กได้เช่นเดียวกัน ภาพด้านล่างขวามือนะคะ จะเป็นผลลัพธ์ของแท็ก เอช ที เอ็ม แอล ที่เรียกใช้ Table นะคะ คือผลลัพธ์ที่ครูทำการเปิดด้วยนะคะ โปรแกรมเบราว์เซอร์นะคะ เราก็จะเห็นว่าในแถวที่หนึ่งจะมีหมายเลข หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อยู่ในคอลัมน์แรกนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของชื่อผู้ใช้กับรหัสผู้ใช้เห็นไหมคะ เราก็มากำหนดไว้ในแถวที่หนึ่งคอลัมน์ที่สอง จากนั้นแถวที่สองจะมีหมายเลข หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ สี่ ห้า หก ให้เราเห็นอยู่ในลักษณะภาพตัวอย่าง แต่ทีนี้บางคนอาจจะงงว่า แล้วไหนครูบอกว่าคือตารางล่ะ ก็เห็นเป็นการแสดงผลตามปกตินะ เดี๋ยวเรามาดูแท็กเพิ่มเติมเพื่อให้เส้นตารางชัดขึ้นนะคะ เราจะเห็นว่าจากภาพตัวอย่าง ซึ่งเป็นแท็กเดิมเลยเห็นไหมคะ จากรูปแบบเดิมครูได้กำหนดเปลี่ยนตัวเลขหรือเพิ่มเติมแท็กเข้ามานะคะ ในส่วนของตรงนี้ค่ะบรรทัดที่แปด ในส่วนของการสร้าง Table เรามีคำสั่งหรือแท็กเพิ่มเติมในการกำหนดความกว้าง ความยาว ช่องว่างระหว่างตารางกับตัวอักษร แล้วก็ช่องว่างของอ่าเส้นขอบแต่ละแต่ละช่องนะคะ เราจะเห็นว่า Table เนี่ยครูได้กำหนดไว้อยู่ที่ หกร้อย Border ครูกำหนดหมายเลขหนึ่ง Border คือเส้นขอบ แล้วก็จะมีค่า Cell Spacing แล้วก็ Cell Padding ส่วนอื่นครูใช้หลักการเดิม พิมพ์ทุกอย่างเหมือนเดิมเพียงแค่เพิ่มเติมนะคะแท็ก สี่คำสั่งนี้ในบรรทัดที่ แปด ก็จะได้เห็นเป็นภาพของเส้นตารางเกิดขึ้น ทีนี้เรามาดูส่วนขยายในบรรทัดที่ แปด กันว่าแต่ละตัวคืออะไรนะคะ จากคำสั่งเดิมบรรทัดที่ แปด ครูยกมานะคะ ให้เห็นว่า table y หกร้อย border หนึ่ง cell spacing ครูกำหนดเป็นศูนย์แล้วก็ cell padding ครูกำหนดเป็นหนึ่งในส่วนของ y หกร้อย เนี่ยค่ะ คือความกว้างของช่องตารางนะคะ ต่อมา border เนี่ยครูกำหนดให้เป็นหนึ่ง cell spacing คือระยะห่างของเส้นขอบกับตัวหนังสือนะคะ แล้วก็เป็น cell padding ก็คือระยะห่างของเส้นขอบกับตัวตาราง เราย้อนกลับไปดูอีกครั้งหนึ่งดีไหมคะ จากคำสั่งเดิมเห็นไหมคะ ก็มีการกำหนดให้ border นะคะ มีรูปแบบหรือความหนาอยู่ที่หนึ่ง y คือความกว้าง เห็นไหมคะ ความกว้าง ความกว้างอยู่ที่ หกร้อย แล้วก็ cell spacing กับ cell padding คือระยะของ cell padding เนี่ยคือในส่วนของตัวอักษรกับเส้นขอบอะค่ะ เรากำหนดเป็นแค่ศูนย์ เขาก็เลยจะชิดเส้นขอบ ต่อมา cell padding นะคะ ก็จะเป็นช่องว่างนะคะ ช่องว่างตรงนี้ แล้วก็เส้นขอบของตาราง ก็จะได้ในส่วนของคำสั่งที่ปรากฏอยู่ที่หน้าจอเป็นส่วนขยายอยู่ใน Table ซึ่งจะเห็นว่านะคะ เราพิมพ์ Table ครั้งแรกแล้วยังไม่ได้ปิดแท็กนะคะ เราพิมพ์ในส่วนขยายของตารางเนี่ยเป็นหลักนะคะ เป็นการกำหนดตารางขนาดใหญ่ทั้งหมดอยู่ภายใต้แท็กเปิดของ Table นะคะ ของ Table เท่านั้น ยังเป็นแค่ส่วนแรกเท่านั้น ทีนี้เรามาดูในส่วนของการเปลี่ยนค่านะคะ ในบรรทัดที่ แปด เมื่อสักครู่นี้ ครูก็ทำการเปลี่ยนจาก y นะคะ เป็น หกร้อย border เปลี่ยนจาก หนึ่ง เป็น สามสิบ นะคะ ต่อมา cell spacing ครูเปลี่ยนจาก ศูนย์ เป็น สามสิบ แล้วก็เปลี่ยน cell padding เป็น ยี่สิบ นะคะ ข้อมูลส่วนอื่นๆ ครูกำหนดไว้เหมือนเดิม จะเห็นว่า border มีความหนาอยู่ที่ สามสิบ เห็นไหมคะ y มีความกว้างเท่าเดิมนะคะ cell spacing สามสิบ นะคะ ตัวอักษรห่างห่างออกมา แล้วก็เป็น cell padding นะคะ cell padding ก็จะเป็นช่องว่างของระยะห่างนะคะ นี่คือตัวอย่างในการแก้ไขตัวเลขที่เป็นการกำหนดส่วนขยายในคำสั่ง table นะคะ ทีนี้เรามาดูแท็กอื่นๆ นอกเหนือจาก y cell padding นะคะ cell spacing นะคะ เราก็จะมีแท็กอื่นๆ ตัวอย่างเช่น height นอกจากมีความกว้างแล้วเรากำหนดความสูงด้วยก็ได้นะคะ border color border คือเส้นขอบ เรากำหนด border เป็น สามสิบ เมื่อสักครู่นี้เราสามารถกำหนดสี border ได้นะคะ แล้วก็เป็นในส่วนของ บี จี color นะคะ ก็คือเป็นในส่วนของ สีพื้นของตาราง รูปแบบการกำหนดค่า height ตัวอย่างเช่นกำหนดหรือเรียกใช้ height แล้วกำหนดตัวเลขเข้าไปอยู่ภายใต้เครื่องหมาย double quote ได้เลยนะคะ ในส่วนของ border color สีเส้นตาราง เราก็เรียกใช้ border color แล้วก็กำหนดชื่อของสีได้เลย ไม่ว่าจะเป็นสีดำก็ black นะคะ สีขาวก็ white ได้เลย ตัวอย่างภาพเนี่ยครูกำหนดเป็น red สีแดงนะคะ บี จี color สีพื้นของตารางอีกเช่นเดียวกัน เราสามารถกำหนดสีเข้าไปในส่วนของ บี จี color ได้เลย ซึ่งทั้ง สาม คำสั่งส่วนขยายของแท็กทั้ง สาม ตัวเนี่ย เราสามารถเรียกใช้นะคะอยู่ภายในแท็กเปิดของ Table ของ ที อาร์ ก็ได้ หรือของ ที ดี ก็ได้นะคะ เราสามารถเรียกใช้อยู่ภายใต้คำสั่งเหมือนเดิมเลยค่ะ ทีนี้ต่อมาเราย้อนกลับไปดูนะคะที่ว่าครูบอกว่า เอ๊ะ เราเปิดใช้คำสั่งไปได้เลยเนี่ยบันไดบรรทัดที่ แปด เห็นไหมคะ เรากำหนดค่าต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น width border cell spacing cell padding เนี่ย อยู่ด้านหลังของแท็กเปิด table ถูกต้องไหมคะ มันหมายความว่าที่ครูบอกว่าเราสามารถพิมพ์หรือส่วนขยายไว้ที่แท็กเปิดของ ที อาร์ ก็ได้ หรือ ที ดี ก็ได้แท็กเปิดนะคะอ่ะอันนี้คือตัวอย่างของส่วนขยายของ table ไม่ว่าจะเป็นคำสั่ง table ที อาร์ แล้วก็ ที ดี แต่ทีนี้มีแท็กอื่นๆที่สามารถตกแต่งเพิ่มเติมได้อีกนะคะ เพิ่มเติมในส่วนของการสร้างตารางได้อีก นั่นก็คือคำสั่งแรกที่จะเสนอวันนี้นะคะ ก็คือในส่วนของ caption อะไร เป็นการจัดตำแหน่งของข้อความค่ะ เราไม่สามารถที่จะใช้งานอยู่ภายใต้หลัง tag table ที อาร์ แล้วก็ ที ดี เหมือนกับคำสั่ง hide border บี จี color อะไรต่างๆได้นะคะ เราจะต้องทำการพิมพ์เปิดแท็กใหม่นะคะ นั่นก็คือแท็ก caption อะไรตัวนี้ จากนั้นพิมพ์เครื่องหมายเท่ากับ เครื่องหมาย double quote ตามด้วยตำแหน่งนะคะ ตามด้วยข้อความหรือข้อมูลที่เราต้องการสร้างแล้วปิดแท็ก caption นะคะ ติดแท็ก caption ตัวอย่างเช่นเราเรียกใช้ caption นะคะ สั่งให้มีการจัดวางข้อความหรือตำแหน่งไว้ด้านบน ซึ่งตำแหน่งตรงนี้ค่ะ เราเลือกใช้ได้แค่สอง สองคำสั่งนั่นคือด้านบนกับด้านล่างเท่านั้น จากนั้นเราสามารถกำหนดข้อความ เราจะพิมพ์คำว่าอะไรก็ได้หลังจากที่แท็กเปิด แล้วก็สั่งแท็กปิดซะ อันนี้คือตัวอย่างนะคะที่เราสามารถจะเรียกใช้ พอเราเรียกใช้เนี่ย เราก็สามารถเรียกใช้ไว้ใน เอามาผสมกับคำสั่งไม่ว่าจะเป็น ที ดี หรือ ที อาร์ ตำแหน่งใดก็ได้ตามที่เราต้องการนะคะ อันนี้คือตัวอย่างของการสร้างข้อความหรือการตกแต่งข้อความในการสร้างตารางนั่นเอง ทีนี้เรามาดูแท็กต่อมาค่ะ ที่คล้ายกับแท็กแคปชั่นเมื่อสักครู่นี้นั่นก็คือ font color แล้วก็ font size นะคะ font color กับ font size เนี่ยชื่อตรงตัวอยู่แล้วเป็นการจัดการเกี่ยวกับตัวอักษรนะคะ font color คือสีตัวอักษร font size คือขนาดตัวอักษรคำสั่งนี้เนี่ยจะเป็นคำสั่งที่ใช้ร่วมกันได้ สมมุติว่าเราเรียกใช้ font color นะคะ ตามด้วยเครื่องหมายเท่ากับตามด้วย double quote แล้วใส่ตัวเลขเข้าไปค่ะ ตัวเลขก็คือสีอ่าขนาดของตัวเลขแล้วก็สีของตัวเลขนะคะ อ่าขอโทษตรงนี้ต้องเป็นต้องเป็นชื่อสีนะคะ ชื่อสี ต่อมาในส่วนของขนาดของตัวอักษรก็ต้องใส่เป็นตัวเลขแทน ทีนี้แท็กนะคะแท็ก font color red แล้วกำหนด font size เราก็ไม่ต้องมาพิมพ์คำว่าฟอนต์ข้างหน้าคำว่าไซส์ก็ได้นะคะ หรือเราจะเรียกใช้ font color ครั้งหนึ่ง font size ครั้งหนึ่งก็ได้ หรือจะเอาทั้งสองคำสั่งมารวมกัน ก็สามารถทำได้อีกเช่นเดียวกันนั่นก็คือ font color เท่ากับ red size เท่ากับ ห้า หรือเราจะเรียกใช้ font size เท่ากับ ห้า แล้ว color เท่ากับเป็นสี red หรือสี blue อื่นๆใช้สลับกันก็ได้ อยู่ในแท็กฟอนต์เหมือนกันนะคะ อันนี้คือส่วนขยายของการจัดการข้อความกับตารางนั่นเอง ทีนี้ต่อมาค่ะ จะเห็นว่าการเรียกใช้สีบางครั้งเนี่ยเราไม่ทราบว่าสีสีเขียวอ่อน สีเขียวเข้ม สีแดงอ่อน สีชมพู แต่ละคนเนี่ยมีการเรียกใช้สีที่แตกต่างกันนะคะ ทีนี้เราก็สามารถที่จะใช้รหัสของสี นะคะ เราสามารถเรียกใช้รหัสของสีเข้าไปแทนสีที่เราเรียกใช้ ตัวอย่างเช่นเมื่อสักครู่นี้คือ color คือสี red เห็นไหมคะ สีแดง หรือจะเป็นสีฟ้า สีอะไรก็ตามเนี่ยค่ะ color เนี่ยเราสามารถเราก็จะรู้สี magenta สี black สี white red green blue yellow เราทราบคร่าวๆสีหลักๆที่เราทราบใช่ไหมคะ แต่จะบอกว่าสีฟ้าอ่อน ฟ้าเข้ม เขียวอ่อน เขียวเข้ม เรากำหนดไม่ได้ เราหาคำไม่ได้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นในส่วนของการใช้รหัสของสีอะค่ะ หน้าหน้าจอนี้เขาจะเรียกว่า color picker เราสามารถเปิดเรียกใช้สีจากโปรแกรมกราฟิกต่างๆ หรือการกำหนดสีพื้นในการสร้างเว็บเนี่ยได้หมดเลยนะคะ หรือเราจะเรียกใช้ color picker ออนไลน์ก็ได้นะคะ เพียงเราแค่นำเมาส์อะค่ะ ไปคลิกที่พื้นที่สีที่เราต้องการ จากนั้นให้สังเกตนะคะ รหัสของสีอะจะขึ้นมา ซึ่งเราจะเห็นว่าด้านหน้ามันจะมีเครื่องหมาย sharp อยู่ พอเราเรียกไปใช้หรือนำไปใช้อะค่ะ เราต้องนำ sharp ตัวนี้ค่ะ มาพิมพ์ด้วย ตามด้วยตัวเลขหรือรหัสเนี่ยหกหลัก ตัวอย่างเช่น ถ้าเราจะไปกำหนด บี จี Color ภายใน ที ดี การกำหนดคอลัมน์นะคะ แล้วก็กำหนดไปว่า ที ดี บี จี Color เท่ากับ Double Quote เปิดขึ้นมานะคะ sharp สอง อี เจ็ด บี ดี เก้า จะเห็นว่าในภาพของ Color Picker เนี่ยจะเป็นตัวอักษรพิมพ์เล็กกับพิมพ์ใหญ่ตัวเลข แต่พอพอครูเรียกใช้พิมพ์ใหญ่ทั้งหมด คือเขาสามารถที่จะใช้ร่วมกันได้นะคะ เขาสามารถใช้ร่วมกันได้ในระดับหนึ่งนะคะ เราก็มาดูภาพรวมในสิ่งที่ที่ครูพูดถึงไปเมื่อสักครู่ครูก็ยกตัวอย่างมานะคะ ในการสร้างนะคะ ในการสร้างตัวอย่างเช่น ครูเปิดแท็ก table ขึ้นมากำหนดให้ table เนี้ยค่ะ มีความกว้างอยู่ที่ หกร้อย นะคะ table เนี่ยมีความกว้างอยู่ที่ หกร้อย สูงอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ ความกว้าง เห็นไหมคะ หกร้อย สูงอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ มีความหนานะคะ border หนาอยู่ที่ สิบ แล้วก็สั่งให้ border เนี่ยมีเส้นขอบของตารางเป็นสีเขียว Cell Spacing เป็น สามสิบ แล้วก็ Cell Padding ยี่สิบ เหมือนเดิมนะคะ ต่อมาในใน table นี้ครูกำหนด ที อาร์ สองบรรทัด แล้วก็ ที ดี อีก สอง ชุดในแต่ละแต่ละ ที อาร์ นะคะ แต่ละ ที อาร์ ทีนี้ใน ที อาร์ แรกแถวแรก ครูให้มี ที ดี อยู่ สอง สอง คอลัมน์นะคะ สอง คอลัมน์ สอง คอลัมน์ ครูก็บอกว่าในส่วนของ ที ดี แรกเนี่ย ครูกำหนดขอกำหนด บี จี Color Background Color เนี่ย ครูกำหนดใช้รหัสสีฟ้านะคะ สีฟ้าเมื่อสักครู่นี้เลย เห็นไหมคะ สีฟ้า จากนั้น จากนั้นครูก็บอกว่าข้างในเนี้ย ข้างใน ที ดี ช่องที่หนึ่ง แถวที่หนึ่ง คอลัมน์ที่หนึ่งเนี่ยค่ะ ขอเรียกใช้ font color เป็นสีแดงละกัน ขนาดแค่ห้า point แล้วมีข้อความคำว่าข้อมูลผู้สมัครนะ จากนั้นครูปิดแท็กฟอนต์ ปิดแท็กคอลัมน์ที่หนึ่ง เห็นไหมคะ เขาจะมีผลหรือส่งผลแค่คอลัมน์เดียวถ้าเราปิด ปิดแท็ก ที ดี ไปแล้วนะคะ จากนั้นใน ที อาร์ แรกเหมือนกัน ที อาร์ แรก ที ดี ที่สอง แถวที่หนึ่ง คอลัมน์ที่สอง ครูเรียกใช้ font size อยู่ที่ให้เช่นเดียวกัน Color ถ้าเรียกใช้ Color เฉยๆเนี่ย เขาจะสื่อถึงสีของตัวอักษร ครูบอกว่า Color เป็น blue นะ เป็น blue นะ แค่นั้น จากนั้นใน ที ดี แถวที่สอง ครูมีการเรียกใช้ส่วนการรับข้อมูล สอง ชุด ก็คือในส่วนของ Input Type ที่เป็น Text กับ Password นะคะ สอง ชุด ต่อมาครูปิดแท็ก font นะคะ เราก็จะเห็นว่าในแถวที่หนึ่ง คอลัมน์ที่สอง จะเป็นตัวหนังสือสีฟ้า แล้วให้สังเกตว่าพอครูปิดแท็กฟอนต์แล้วปุ๊บ ครูปิดแท็ก ที ดี ของแถวที่หนึ่งคอลัมน์ที่สองไปแล้วนะคะ แล้วครูก็ปิดแท็ก ที อาร์ ของแถวที่หนึ่งเรียบร้อย เปิดแท็ก ที อาร์ แถวที่สอง ในแท็ก ที อาร์ แถวที่สองมี ที ดี อยู่สองคอลัมน์ มีตัวหนังสือสีดำปกติ เห็นไหมคะ เราไม่ต้องกำหนดว่าเป็นสีดำหรืออะไร คือเครื่องเขาจะเซตและจำค่าล่าสุดไว้ เพราะฉะนั้นในแถวที่สองทั้งสองคอลัมน์ ตัวหนังสือเขาจะไม่ ไม่มีผลกับการกำหนดสีต่างๆในแถวที่หนึ่งเลย ยกเว้นนะคะ border เห็นไหมคะ table ที่อยู่ใน border แล้วก็ ที อาร์ ตรงนี้ แค่นั้น อันนี้คือ อคำสั่งหรือแท็กต่างๆในการที่จะตกแต่งข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อที่จะเขียนซอฟต์แวร์นะคะ เขียนซอฟต์แวร์ในส่วนของ ภาษา เอช ที เอ็ม แอล นะคะ นะคะ แล้วก็นำไปสร้างในการพัฒนาเว็บไซต์ต่อไป ซึ่งครั้งถัดไปเนี่ย เราเราจะเริ่มเขียนไฟล์งานต่างๆหลายไฟล์แล้วมีการนำมาเรียกใช้ข้ามไฟล์กันแล้วนะคะ ก่อนอื่นเลย วันนี้จะทบทวนนิดนึงนะคะ ทบทวนนิดนึงว่าให้เรากลับไปนั่งอ่านแท็กตรงนี้ แล้วทำความเข้าใจ อันนี้คือการบ้านโจทย์ที่หนึ่งคือต้องต้องทำความเข้าใจก่อน แล้วก็ต้องจำได้ ความจำต้องดีด้วย ทีนี้ข้อมูลต่อมาครูจะมีการบ้านให้นะคะ เกี่ยวกับแท็กเพิ่มเติมอีกเช่นเดียวกัน เราไปดูกันค่ะ ครูจะมอบหมายให้ใช้แท็กสามตัวนี้ img บรรทัดที่หนึ่งนะคะ เรียกว่า img บรรทัดที่สองอ่านว่า marquee นะคะ บรรทัดที่สาม ahref สามแท็กนี้คืออะไร แล้วเรียกใช้อย่างไร ให้เราใช้ Search Engine นะคะ เปิดเว็บไซต์ Google เลยค่ะ เป็น Search Engine อย่างหนึ่งที่ดีมากสำหรับเรา ค้นหาข้อมูลว่า แท็ก img แท็ก marquee แล้วก็ A R R H R E F เนี่ย ใน เอช ที เอ็ม แอล อ่ะ คืออะไร แล้วเรียกใช้ยังไงนะคะ ครั้งต่อไปเราจะเอาสามแท็กนี้นะคะ เข้ามาใช้ร่วมกับการตกแต่ง ฟอร์มนะคะ ตกแต่งฟอร์มที่ที่มีข้อมูลต่างๆ เพิ่มมากขึ้นค่ะ ทีนี้เรามาทบทวนแท็กตั้งแต่แรกนะคะ ทบทวนแท็กตั้งแต่แรก ครูจบด้วยนะคะ ในชั่วโมงนี้ครูจบด้วยแท็กที่หน้าจอตัวอย่างนะคะ เพื่อให้เราทำการ สืบค้นข้อมูลแล้วก็ศึกษาข้อมูลก่อน จากนั้นก็ ทำการบ้าน มีใครจะซักถามอะไรเพิ่มเติมไหมคะ ถ้าไม่มีแล้ว วันนี้ก็เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ